สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้ นำเสนอประเด็นเจาะมุมมองสื่อ สื่ออังกฤษสื่อเมืองผู้ดีนะครับก่อนที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าสู่นัดที่ ยี่สิบสาม นะครับเราก็จะไปดูซิว่ามุมมองสื่อเนี่ยเขามองกันว่าอย่างไรนะครับแบบทุกระดับชั้นเลยมีทั้งพวกกลุ่มนี้ตกชั้นนะครับกลุ่มที่แย่งพื้นที่ยุโรปนะครับรวมถึง กลุ่มที่เป็นตายอยู่นะฮะ และก็รวมถึงกลุ่มที่ลุ้นแชมป์อยู่ในขณะนี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่เจาะมุมมองสื่อทีมแรกนะครับ นั่นคือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้มุมมองสื่ออังกฤษเนี่ยเขามองซิตี้เอาไว้ว่า เรือใบสีฟ้า เข้าสู่โหมดไล่ล่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนปฏิทินเป็น สองพันยี่สิบห้า เรือใบสีฟ้าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับในมุมมองของสื่อเมืองผู้ดีนะ เพราะว่าก่อนที่แมนซิตี้จะบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ นับตั้งแต่ที่วันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมา ซิตี้ยิงประตูคู่แข่งได้มากแต่หลักถึง ยี่สิบ ประตูนะครับบวกเกมที่แพ้ปารีสก็อีกสองเป็น ยี่สิบสอง เรียกได้ว่าตอนนี้ดูดีขึ้นเกมลีกก่อนหน้า เจอกับอิปสวิชทาวน์ ก็ขยี้น้องใหม่ไปถึง หก ประตูต่อศูนย์ ในสนามฟอร์มดีขึ้นนอกสนามก็ดูดีซะเหลือเกินครับ ก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้นะฮะโอ้โหแมนซิตี้เปิดตัวโอมามามุชนะครับซึ่งเป็นดาวยิงชาวอียิปต์ คว้าตัวมาจากแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ก็เข้ามาเติมกำลังในเกมรุกเกมรับก็ได้แนวรับดาวรุ่งจากทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับมีการต่อสัญญาเออร์ลิงบรอตฮาแลนด์ไปด้วย แล้วตอนนี้สถานะในลีกก็ไล่ตามพื้นที่ top four เพียงแค่สองคะแนน แล้วนักเตะแต่ละคนเนี่ย ก็ถือได้ว่าอยู่ในฟอร์มที่ดี นะครับหากตัดเกมล่าสุดที่เจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงทิ้งไป ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เรือใบสีฟ้าทำได้ดี สำหรับนักเตะหลายๆคน ฟิลโฟเดนสี่นัดก่อนหน้า ทำประตูได้ห้ากับอีกสองแอสซิสต์ เควินเดอบรอยสามนัดก่อนหน้า ก็มาแล้วนะครับสี่แอสซิสต์ เออร์ลิงบรอตฮาแลนด์ ถ้าไม่ได้นับในเกมที่เจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมง สี่นัดก่อนหน้าก็ทำประตูไปสี่ประตู เชเนมีโดกูสามนัดก่อนหน้านั้น ก็ทำประตูไปสามลูกกับอีกสี่แอสซิสต์ นักเตะแต่ละคนเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น ฟอร์มการเล่นก็กลับมาเข้าที่เข้าทางมากกว่าเดิม สามารถพูดได้เต็มปากแล้วหรือยังครับว่าแมนซิตี้กลับมาแล้วรวมไปถึงเข้าสู่โหมดที่จะไล่ล่าแล้ว การเป็นแชมป์อาจจะยากนะครับแต่อย่างน้อยนะครับซิตี้จะกลับมายึดพื้นที่ทำเลทองที่พวกเขาเคยจับจองมาอย่างยาวนานอย่าง top4 ทีนี้ไปดู การเจาะมุมมองสื่อในทีมที่สองกันครับ นั่นคือ The Cherry Bournemouth ครับ ตอนนี้บอร์นมัธของอิราโอรานั่นโอ้โหได้รับเครดิตเต็มๆจากสื่ออังกฤษทุกสำนักเลยนะครับบอกว่านี่คือทีมจอมเซอร์ไพรส์ประจำซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้ไอตอนที่บอร์นมัธเนี่ยเบื้องบนบอร์นมัธนะนะมีการตัดสินใจเด็ดขาดนะครับปลดทางด้านของแกรี่โอนิลแล้วแต่งตั้งอิราโอราเข้ามาเป็นกุนซือมีการตั้งเครื่องหมายคำถามครับ ยิงตรงไปถึงเบื้องบนบอร์นมัธว่าเองใช้อะไรคิด เอาคนที่ไม่รู้ประสีประสาบนเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาคุมทีมอย่างบอร์นมัธได้อย่างไรอยากจะตกชั้นหรือยังไงนะครับปรากฏว่าอิราโอราใช้เวลาไม่นานครับ ปรับจูนปรุงแต่งเสริมอะไรหลายๆอย่างและกลายเป็นบอร์นมัธที่แบบเฮ้ยมีวิธีการเล่นกลยุทธ์ในการโจมตีที่แบบน่าสนใจมาก แล้วตอนนี้บอร์นมัธไม่ต้องมา ดิ้นรนอยู่ตกชั้นแล้วนะครับไม่ต้องกังวลสิ่งเหล่านั้นแล้วนะครับตอนนี้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในทีมที่แย่งพื้นที่ ในการ ชิงตั๋วยุโรปแล้วนะครับไม่รู้ว่าพวกเขาจะไปยึดทำเลทอง top four หรือเปล่าแต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีเพราะว่าแต้มตามหลัง top four ไม่เยอะประมาณสามแต้มเท่านั้นแต่อย่างน้อยๆครับพื้นที่ยูโรปาลีกพื้นที่คอนเฟอเรนซ์ลีกบอร์นมัธนี่แบบ ชิงชัยเต็มตัวเลยแล้วที่สำคัญนะครับ นี่คือตัวแปรสำคัญสำหรับทีมใหญ่เลยเพราะว่าบอร์นมัธในเวลาที่เจอกับทีมใหญ่เนี่ยเฮ้ย ไม่ได้หมูนะฮะ เอาแต้มได้แทบจะทุกเกมเลย บอร์นมัธทีมนี้เคยบุกเอาชนะนิวคาสเซิลมาแล้ว บอร์นมัธทีมนี้เคยบุกเสมอเชลซีมาแล้วบอร์นมัธทีมนี้เคยบุกเอาชนะแมนยูมาแล้ว บอร์นมัธทีมนี้เคยเปิดบ้านชนะทั้งซิตี้ชนะทั้งสเปอร์มาแล้ว และอีกหลายๆเกมที่สร้างความประทับใจให้กับคอบอลอย่างเรานะครับดังนั้นบอร์นมัธทีมนี้ไม่ธรรมดา น่าจะได้ลุ้นยาวๆนะครับทั้งการชิงชัยพื้นที่ยุโรปทั้งถ้วยใหญ่ถ้วยกลางและถ้วยเล็กและแน่นอนครับจะเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับบรรดาทีมใหญ่ที่อยู่เบื้องบนนะครับว่าคุณเนี่ยถ้าอยากจะผ่านบรรลุเป้าหมายที่ตัวเองวางเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามทีคุณต้องฝ่าด่านบอร์นมัธให้ได้สุดยอดจริงๆครับบอร์นมัธทีมนี้ต้องปรบมือให้เลยผมชอบกุนซือคนนี้มากๆนะครับ ไปดูกันที่ทีมที่สามครับ นั่นคือคริสตัลพาเลสของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ เจาะมุมมองสื่อตอนนี้สื่อเนี่ยเขามองว่าพาเลส มีโอกาสสูงที่จะเป็นหนึ่งในทีมที่จะทะลุพุ่งพรวด ไปแย่งพื้นที่ยุโรปด้วยเช่นกันนะครับอาจจะไม่ถึง top four นะแต่พื้นที่ยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ยังตัด ชื่อของคริสตัลพาเลสออกจากสารบบสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ มันน่าแปลกใจและน่าตกใจไหมล่ะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยประมาณสักสิบห้าเกมแรกคริสตัลพาเลสยังไม่ฟื้นเลย นะฮะพาเลสยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆท้ายตารางอยู่เลยยังอยู่ใกล้ๆเซาท์แฮมป์ตันอิปสวิช เลสเตอร์วูฟเอเวอร์ตันอยู่เลยครับแต่ณเวลานี้คริสตัลพาเลสของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ ไม่ได้เป็นทีมที่ดิ้นรนหนีตกชั้นแล้วนะครับพวกเขาขยับตัวเองพุ่งพรวดไปอยู่ บนกลางตารางแล้วนะครับ แต่ทั้งที่เคยมีช่วงหนึ่งครับที่โอลิเวอร์กลาสเนอร์เนี่ยเกือบจะโดนประหารชีวิตนะครับเพราะว่าฟอร์มไม่ดีแล้วทางบอร์ดบริหารเนี่ยให้เวลาอยู่ประมาณสามเกมว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากจะทำงานตรงนี้อยู่นั่งเป็นกุนซือของพาเลสอยู่เนี่ยสามเกมนี้คุณต้องทำให้ได้สุดท้ายเขาทำได้ชนะสเปอร์ในลอนดอนดาร์บี้แมตช์ชนะแอสตันวิลล่าในศึกคาราบาวคัพในเกมออกไปเยือนและเสมอกับวูฟทั้งที่ตัวหลักนี่ขาดเพียบเลยและหลังจากนั้นครับพาเลสไม่ใช่ทีมที่เบาบางเหมือนเดิมเป็นทีมที่หนักแน่นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนักเตะแต่ละคนเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นนักเตะใหม่เข้าใจในเนื้องานของโค้ชมากขึ้น หลายคนดูดีขึ้นจริงๆไคจิคามาดะอิสมาอิลาซาหรือว่าจะเป็นมักซองราครัวสคือดีหมดเลย และกองหน้าก็ทำประตูได้ฟิลิปมาเตต้านี่ก็ยิงเอายิงเอาตอนนี้คือแบบแพ้ยากมากชนะติดติดกันแล้วนะครับแล้วก็หนีจากโซนตกชั้นค่อนข้างเยอะมากเกินสิบแต้ม ตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างเข้าที่เข้าทางกลายเป็นคริสตัลพาเลสที่แข็งแกร่งที่เราเคยคุ้นเคยกันนะครับและก็แน่นอนตอนนี้พาเลสเองในเวลาที่เจอใครก็ไม่กลัวในการที่จะพ่ายแพ้พวกเขาคาดหวังถึงการชนะในทุกๆเกมด้วยซ้ำนะครับดังนั้นในช่วงโปรแกรมที่เหลือการเจอกับคริสตัลพาเลสก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากมากเลยสำหรับการที่จะเก็บแต้มติดกระเป๋าในเวลาที่เจอพวกเขา ไปดูกันที่การเจาะมุมมองสื่อในทีมที่สี่ครับนั่นคือ The Fox จิ้งจอกสีน้ำเงิน Leicester City ของเฮียม้ารุสฟานนิสเตอรอยครับมุมมองสื่อตอนนี้ ตั้งคำถามเลยครับว่าพี่มาครับ พี่ไหวหรือเปล่า เลสเตอร์ครับ คุณจะเอายังไงจะปลด กุนซือกลางคันเป็นรอบที่สองหรือไม่ เพราะว่าตอนนี้นะครับผลการแข่งขันของเลสเตอร์ มีแต่ตัวแดงครับแพ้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 และแพ้ และเป็นการพ่ายแพ้ที่ทรงไม่ดีด้วย แพ้นิวคาสเซิลยับเลย แพ้วูฟก็ยับแพ้ลิเวอร์พูลก็เละแพ้แมนซิตี้ ศูนย์สอง แพ้วิลล่า สองหนึ่ง แพ้พาเลซ สองศูนย์ ยิงได้น้อยเสียเยอะมาก ตอนนี้เริ่มมีการถูกตั้งคำถามนะครับ จาก ผลงานคุณภาพความสามารถกึ๋นในการทำทีมของรุสเฟนสรอยที่ การที่คุณจะคุมทีมอย่างเลสเตอร์การที่คุณจะอยากจะฉุดกระชาก ทีมที่อยู่โซนแดงให้กลับมาอยู่ในพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันต้องมากกว่าคำว่า passion มันต้องมากกว่าคำว่าการเป็นอดีตนักเตะระดับตำนานมันต้องมีกลยุทธ์แท็กติกกึ๋น หลายสิ่งหลายอย่างครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่ม้าจะไม่มีสิ่งนั้นเลยตอนนี้เริ่มจะถูกแฟนบอลตัวเองนะครับแฟนบอลเลสเตอร์วิจารณ์แล้วนะครับว่าฉันไม่ถึงมือไม่ถึงเป็นคนที่ไม่ใช่สำหรับการที่จะพาเลสเตอร์ซิตี้หนีตาย ตอนนี้สุ่มเสี่ยงในการตกชั้นมากเจ็ดนัดหลังสุดเนี่ยมันชัดเจนมากว่านี่คือทีมที่พร้อมที่จะตกชั้นนะครับอาจจะจองศาลาสองต่อจากทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันครับเพราะว่าเสียเยอะค้างเปราะ หลังยุ่ยนะครับหน้าก็ไม่ดีเจ็ดนัดหลังสุดยิงได้แค่สองลูกเท่านั้น แน่นอนครับเจาะมุมมองสื่อคือไหวหรือเปล่า เลสเตอร์ซิตี้อาจจะต้อง take action ด่วนเลยถ้าไม่อยากให้ทีมตัวเองตกชั้นนะครับทีนี้เราไปดูเจาะมุมมองสื่อทีมที่ห้า นั่นคือหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ มุมมองสื่อตอนนี้นะครับ มีโอกาสใช่ไหมที่ลิเวอร์พูลของคุณเซอร์อาร์เนอร์ จะนำแบบม้วนเดียวจบ มุมมองสื่อหลายสำนักเอาจริงก็แทบทุกสำนักแหละครับเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าตอนเนี้ย ลิเวอร์พูลของเซอร์อาร์เนอร์นั้น มือข้างหนึ่งเนี่ย จับหูถ้วยพรีเมียร์ลีกแล้วส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยกำลังจะกำหมัดเพื่อที่จะ ฉลอง แบบสะใจ ในการเป็นแชมเปี้ยนเพราะว่าด้วยคุณภาพด้วยผลงาน ความคงเส้นคงวาความสม่ำเสมอ ดูดีกว่าหลายๆทีมมากเลยครับ นะฮะรวมไปถึงในเรื่องของเชิงเกมรับแดนกลางตัวรุก ก็ดูดีกว่าหลายๆทีม หลายครั้งแล้วนะครับที่เราได้เห็นว่าการแก้เกมของซืออาร์เนอร์ ได้ผลลัพธ์ที่ดีหลายๆเกมแล้วนะครับที่เราได้เห็นว่าเกมของหงแดงที่จะเสมอ เปลี่ยนกลายเป็นชนะ จากที่ได้ได้หนึ่งกลายเป็นสามแต้มและหลายๆครั้งแล้วนะครับที่เราได้เห็นว่าในวันที่ลิเวอร์พูลเสมอ แต่คู่แข่งก็ดันไม่ชนะและในวันที่ลิเวอร์พูลชนะ คู่แข่งก็ดันเสมอหรือไม่ก็แพ้ เรียกว่าตอนนี้ความกดดัน มันไม่อยู่กับทางลิเวอร์พูลครับมันไปอยู่กับทางที่เป็นผู้ตามอ่ะ พวกอาร์เซนอลพวกฟอเรสต์หรือจะเป็นเชลซี คือลิเวอร์พูลยังคงขยับตัวเองได้เรื่อยๆครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ ตัวคู่แข่งดันสะดุดกันเอง และในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นว่าตอนนี้นักเตะแต่ละคนมีความมั่นใจมากขึ้นไอ้เกมที่ดูตื้อๆตันๆสุดท้ายมีพระเอกขี่ม้าขาวโผล่ขึ้นมาแล้วดันกลายเป็นดาวิน นูเนสครับนักเตะคนที่ แฟนบอลเดอะคอปเองก็วิจารณ์เหมือนกันว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะยิงประตูแต่พอยิงได้สองลูก ในช่วงท้ายปลายเกม บุกไปคว้าสามคะแนนที่ล้ำค่าที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดแบบนี้ครับมันเกิดขึ้น แล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันส่งผลดี ส่งผลบวกส่งความมั่นใจให้กับ ในภาพรวมของทีมแล้วก็แน่นอนครับบั่นทอนจิตใจ ในบรรดาคู่แข่ง ในเส้นทางเดียวกันซะด้วย นะครับเจาะมุมมองสื่อเขาก็เลยมองว่า โอ้โหทรงนี้นำม้วนเดียวจบเลยใช่ไหมเนี่ยนะครับ แล้วคุณล่ะครับคิดว่าอย่างไร ทีนี้เราไปดูเจาะมุมมองสื่อทีมที่หกครับนั่นคือปืนใหญ่อาร์เซนอล ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ เกมล่าสุดสะดุด นะครับมุมมองสื่อก็เลยมองว่าตอนนี้ ถ้ามิเคลอาร์เตต้าตัดสินใจไม่ซื้อตัวรุกคนใหม่ ที่เป็นในแนวแนวแบบโอเคคุณจะซื้อแบบ ปีกกึ่งกองหน้าก็ได้แต่ขอให้เป็นปีกกึ่งกองหน้าที่สามารถทำประตูได้แบบตลอดเวลาและมีความคงเส้นคงวาในการผลิตสกอร์ ถ้าคุณไม่ได้ซื้อนักเตะประเภทนี้และยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆตอนนี้นะครับแฟนบอลอาร์เซนอลจะต้องสวดมนต์ภาวนาว่าให้นักเตะทุกคนที่ลงสนามในวันนั้นในแต่ละเกม ช่วยกันยิงประตูด้วย อย่าให้บรรดากองหน้าของทีมต้องมีเขาเรียกว่าแบกภาระในการยิงประตูมากเกินไป เพราะตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ย ขาดกองหน้าที่ไว้ใจได้ อาร์เซนอลขาดตัวจบสกอร์ที่ยิงแบบโอ้โหระเบิดฟอร์มในทุกๆเกม ดังนั้นก็ต้องพึ่งพาความสามารถของนักเตะรายล้อมรอบด้านไม่ว่าจะเป็นตัวเซนเตอร์ที่โผล่ขึ้นมาแล้วทำประตูจากลูก set piece การยิงไกลของบรรดากองกลางการทะลุขึ้นไปของมาร์ตินโอเดการ์ดการจบสกอร์ของเดแคนไรซ์รวมถึงบรรดาปีกๆครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่มองสื่อเขามองว่าถ้าอยากจะ แข่งกับลิเวอร์พูล อาร์เซนอลต้องยิงให้ได้ทุกคน เพราะ พวกเขายังไม่มีกองหน้าตัวโป้งปิดบัญชี ทีนี้ไปดูทีมที่เจ็ดครับ ทีมสุดท้ายครับนั่นคือทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตัน ตอนนี้สัญญาณบวกมาครับเจาะมุมมองสื่ออังกฤษบอกว่าสัญญาณบวกจากเดวิดมอยส์มาเรียบร้อยนะครับดูเหมือนว่าการแต่งตั้งกุนซือคนใหม่อย่างเดวิดมอยส์แทนที่ดิชอนไดส์เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปในทิศทางบวกจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในสนามไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในห้องแต่งตัวความเชื่อมั่นจากตัวนักเตะแต่ละคนก็ดูดีขึ้นหลายจุดนะครับดูเหมือนว่าเดวิดมอยส์จะมี คู่มือการใช้งาน จากที่ทดลองเกมแรกที่เจอกับทางแอสตันวิลล่าซึ่งเกมนั้นผมเองก็อยู่ในสนาม ได้เห็นว่าเขาก็ใช้ชุดเดิมก่อนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชุดเดิมจากในยุคของชอนไดส์เลยนะครับ พวกแจ็คแฮร์ริสันพวกแอชลีย์ยังก็ยังอยู่กับทีมยังอยู่ในสนาม แต่หลังจากที่แพ้โอเค แต่ว่าแพ้แบบมีทรง แพ้แบบเอ้ยมันน่าประทับใจอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันทำประตูเขาไม่ได้ แล้วก็พลาดครั้งเดียวแล้วโดนจบสกอร์เลยจากโอลิเวอร์วัสกิน แต่พอมาในเกมที่ สอง ครับที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และสิ่งที่อยากได้เห็นครับว่าเดวิดมอยเนี่ยใช้ผู้เล่นเท่าที่มีได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก เขาเปลี่ยนตัวผู้เล่นเปลี่ยนแท็กติก จากการยืนหลัง สี่ มาเป็นยืนหลัง สาม ใช้กองหลัง สาม คน เจมส์ทาคอฟสกี้ เจอราร์ดเบรนท์เวตแล้วก็เจคโอเบรียนซึ่งวันนั้นเจคโอเบรียนกองหลังไอริชได้รับคำชมเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าเฮ้ยดูนิ่งดีดูละเอียดนะ แล้วการวางหลัง สามทำให้ตัวผู้เล่นคนอื่น ไม่ต้องมาภาวะพะวงในเรื่องของการเล่นเกมรับ ปล่อยพลังในการเล่นเกมรุกมากขึ้น แล้ววันนั้นเพียงแค่ครึ่งแรกทุกคนคงจะได้เห็นเลยว่า เกมรุกของเอเวอร์ตันดูดีจริง ๆ ดูมีชีวิตชีวา มีความกระฉับกระเฉง ดูมีพลังในการเล่นเกมรุก และแน่นอนครับโดมินิกคัลเวิร์ตเลวินไม่ได้ดูโดดเดี่ยวเดียวดายมากเกินไป มีคนเล่นกับเขา มีคน support เขา รวมถึงตัวนักเตะที่หลายๆคนที่แบบ เฮ้ย ฟอร์มแย่มากเลยในยุคของชอนไดส์นั่นคือเจสเปอร์ลินสตอม แต่พอเจสเปอร์ลินสตอมเนี่ยมาอยู่ในมือของเดวิดมอยส์กลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยครับ มีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก cross บอลได้แม่น เล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้เนียนนะครับดังนั้นตอนนี้ทุกอย่างมันดูดีขึ้น มันเป็นสัญญาณบวกนะครับ ตอนนี้ทางสื่ออังกฤษก็เลยมองว่าถ้าเอเวอร์ตันยังเล่นได้เหมือนกับเจอกับสเปอร์ เอาแค่ว่าในเกมที่ต้องเจอกับทีมในกลุ่มท้ายตารางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นวูฟ อิปสวิช เลสเตอร์ซัมตัน ถ้าเก็บชัยชนะ สี่ เกมนี้ แล้วได้ สิบสอง แต้มเต็ม เอเวอร์ตันรอดเลยครับนะครับ เพราะว่าเอเวอร์ตันเปรียบเสมือนได้ หก แต้มไปกลับนะครับ แล้วทีมอื่นก็น่าจะมีช่องว่างของการสะดุดนะครับ นั่นคือมุมมองสื่ออังกฤษในเวลานี้ก่อนเข้าสู่ในนัดที่ ยี่สิบสาม ส่วนคลิป preview ก่อนเกม เดี๋ยวรอเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ กราบขอบคุณสำหรับทุกการติดตามด้วย และอย่าลืม support ช่องไทย Eka Channel ด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ สวัสดีครับ